ฮัลโหล สวัสดีเนาะสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน วันหนึ่งวันนั้นเป็นหนึ่งเป็นนั้น วันนี้วันนี้เราจะได้มาเรียนทุกคน สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการของเราอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับรายการติวสวนนะครับ แล้วก็รายการการเฉลยสวนนะครับ เราจะทำให้ทุกคนเนี่ยเก่งชีวะขึ้นมานะครับรู้ว่าทำยังไงยังไม่รู้เลยนะครับ ถ้าเปิดแบบนี้ถามว่าจะมีคนดูไหมมีนะครับ คนที่แบบว่าต้องการอะไรที่มันแปลกๆนะครับโอเค สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทุกคนนะครับมาลองนะครับมาทำข้อ7นะครับข้อ8ข้อ9นะครับรวมไปถึงข้อ10เลยเพราะข้อ11 12 13 14นะครับทำไม่เป็น <laughs> ก็ไม่ต้องห่วงนะครับระดับนี้แล้วทำไม่เป็นก็ถูกต้องแล้วนะครับโอเคไหม มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับอย่าได้เสียเวลาอย่าได้รีรออย่าได้รอช้านะครับโอเคนะครับข้อ7นะครับข้อนี้เนี่ยเขาบอกจากภาพนะครับเซลล์ที่1และเซลล์ที่2เป็นเซลล์ชนิดเดียวกันใช่ไหมเซลล์ชนิดเดียวกันอายุเซลล์ก็เท่ากันนะครับและมาจากสิ่งมีชีวิตเดียวกันด้วยเพาะเลี้ยงนะครับจำนวนนะครับ1รอบในการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิส เขาโฟกัสคำว่าแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะครับโดยเซลล์ทั้งสองถูกกระตุ้นให้เริ่มเข้าสู่การแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสพร้อมกัน ข้อใดถูกต้องนะครับซึ่งนะครับเขาให้ภาพมาครับข้อมูลตรงนี้เนี่ยครับ ซึ่งอาจจะไม่ชัดนะครับไอเซลล์แรกนี่นะครับเลี้ยงในสภาวะปกติเนาะในอาหารเลี้ยงเชื้อปกติซึ่งเราจะเห็นได้ว่าลักษณะของเซลล์เนี่ยใช่ไหมครับ ตัวของโครโมโซมเนี่ยครับจะเคลื่อนที่มาอยู่ตรงกลางการที่โครโมโซมเคลื่อนที่มาอยู่ตรงกลางแสดงว่ามันอยู่ในระยะไหนครับระยะเมตาเฟสใช่ไหมครับโอเคไหมอยู่ในระยะเมตาเฟส ส่วน นะครับหมายเลข2เลี้ยงในอาหารที่เติมสารโคลิซีรีนนะครับ สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือสารโคลิซีรีนนะครับว่ามันคืออะไร สารโคลิซีรีนเนี่ยนะครับสารโคลิซีรีนเนี่ยมันจะยับยั้งนะครับในการสร้างไมโครทูบูล ซึ่งไมโครทูบูลมีหน้าที่อะไรครับมีหน้าที่ในการดึงนะครับตัวของโครโมโซมนะครับ ดึงโครโมโซมมันก็คือเส้นใยตรงนี้ โอเคไหม เพราะฉะนั้นแล้วนี่นะครับการที่มันยับยั้งการสร้างไมโครทูบูลเนี่ยนะครับมันจะไม่สามารถที่จะแบ่งเซลล์ออกไปได้ ดังนั้นแล้วนะครับภาพที่2เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันอยู่ในระยะที่แบบว่าตัวของโครโมโซมเนี่ยมันขดเป็นแท่งนะครับมันก็คือระยะของโปรเฟสนั่นเอง โอเคไหมเพราะนี่คือการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสเนาะ โอเคข้อใดถูกต้อง น่าจะวิเคราะห์ได้แล้วมั้งน่าจะฉลาดแล้ว แรงไหมนะครับเซลล์ทั้งสองในระยะเดียวกันระยะเดียวกันไหมแค่ภาพก็เห็นแล้วว่าคนละระยะนะครับตัดไปเลยสารโคซิลีนนะครับจำเป็นในการสร้างเส้นใยสปินเดิล จำเป็นไหมมันมีหน้าที่การยับยั้งมันไม่จำเป็นเนาะโอเคไหมโอเคไหมเซลล์ทั้งสองเกิดกระบวนการไซโตไคเนซิสในช่วงท้ายของการแบ่งเซลล์ เซลล์หมายเลข2เมื่อกี้บอกไปแล้วว่ามันมีสารอะไรสารโค คลิซีนนะครับโคลิซีนอยู่ซึ่งสารนี้จะยับยั้งนะครับไม่ให้เกิดการสร้างไมโครทูบูลเซลล์ก็เลยยังคงอยู่ในสภาพเดิมอยู่ในระยะเดิมโปรเฟสนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยครับมันจะไม่มีการแบ่งไซโตไคเนซิสไซโตไคเนซิสคือการแบ่งไซโตพลาซึมใช่ไหมครับซึ่งเกิดขึ้นหลังจากระยะเทโลเฟสเนาะโอเคไหมมันจะไม่เกิด และงองูผลลัพธ์สุดท้ายจากเซลล์หมายเลข2แต่ละโครโมโซมจะประกอบด้วย2โครมาติดอันนี้นะครับถูกต้องเป็นเพราะว่าโดยปกติแล้วนะครับเซลล์1โครโมโซมนะครับ1โครโมโซม เนาะจะประกอบไปด้วย2นะครับ จะประกอบไปด้วย2โครมาติดนะครับโครมาติด โอเคไหมนี่คือสิ่งที่เราต้องรู้เลยนะครับหมายเลข2ซึ่งหมายเลข2อยู่ในระยะโปรเฟสนะครับก็1โครโมโซมประกอบด้วย2โครมาติดถูกต้องแล้วนะครับ ชนิดนี้ขออนุญาตข้ามไปเลยนะครับข้อ8นะครับ ข้อ8โอเคไหมเรามาดูข้อ8กันเลยนะครับเพราะว่าขี้เกียจทำคลิปแยกแล้วนะครับแต่ละเรื่องเนาะ ข้อ8กับข้อ9นี่ครับจะเป็นเรื่องของสารชีวโมเลกุลนะครับจากภาพแสดงสารชีวโมเลกุลประเภทใด เราเห็นลำดับเบสแบบนี้ ปุ๊บเห็นลำดับเบสแบบนี้ปุ๊บเป็นเกลียวแบบนี้ตอบ nucleic acid ใช่ไหมไม่ได้นะครับเป็นเพราะว่าอะไรถ้าเป็นตัวของ nucleic acid เนี่ยมันก็คือ DNA ใช่ไหมครับซึ่ง DNA นะครับมันต้องเป็น double helix เนาะหรือว่าเป็น2ชั้นนะครับเป็น2เกลียวนะครับโอเคไหมมี2อันเพราะฉะนั้นแล้วไม่ใช่นิวเคลียสนะครับไม่ใช่ nucleic acid เนาะ และมันคือ fatty acid polypeptide หรือ polysaccharide นะครับเราต้องมาดูนะครับธาตุของมันนะครับถ้าเป็น fatty acid นะครับเป็น polysaccharide จะมีหน่วยเป็น CHO นะครับใช่ไหมแต่ถ้าเป็นนะครับเปปไทด์ขึ้นมาเนี่ยจะมีนะครับตัวของธาตุไนโตรเจนเพิ่มขึ้นมาซึ่งข้อนี้นะครับมีไนโตรเจนอยู่โอเคไหมก็เธอตอบโพลีเปปไทด์ โอเคไหมยากไหม ไม่ยากใช่ไหมครับไม่ยากเลยเนาะมาดูข้อต่อไปกันเลยนะครับข้อ9เอาอะไรวะอะไรนักหนาวะ ไม่พบคาร์โบไฮเดรตชนิดใดในเปลือกกล้วย โอเคไหมพบในเปลือกกล้วย อ่ะในเปลือกกล้วยนี่นะครับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ เรารู้อยู่ใช่ไหมครับว่ากล้วยเนี่ยมันเป็นพืชใช่ไหมเออ ซึ่งพืชเนี่ยครับแน่นอนว่าในพืชนะครับจะมีผนังเซลล์ จะประกอบไปด้วยเซลลูโลส เออตัดข้อนี้ทิ้งไปเลย เห็นไหมแล้วนะครับในการสร้างผนังเซลล์นะครับ หรือการสร้าง cell wall ของพืชเนี่ยนะครับ มันจำเป็นจะต้องนะครับ มีการแพร่นะครับ ตัวของสารเพคตินออกมา เพื่อสร้างเป็น primary cell wall ตัดไปนะครับ เหลือไคตินกับอะไมโลสอะไมโลเปกตินนะครับ ซึ่งการที่มีเปกตินนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นอะไมโลเปกตินได้ ซึ่งอะไมโลเปกตินจะสะสมเป็นรูปของแป้งนะครับ ตัดไปเหลือแค่ไคตินนะครับ ไคตินเป็นองค์ประกอบของผนังเซลล์ของเห็ดรายีสต์โอเคไหมผนังเซลล์ของเห็ดรายีสต์ เปลือกหอยเปลือกกุ้ง โอเคไหมเปลือกหอยเปลือกกุ้ง นะครับ จบนะครับ จบข้อนี้ไม่มีอะไรมาก ข้อที่ 10 นะครับ ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับการลำเลียงสารผ่านเข้าออกเซลล์กอไก่ วิตามินดีเป็นสารที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่ไม่สามารถผ่านเข้าสู่เยื่อหุ้มเซลล์ได้ จึงจำเป็นต้องอาศัยโปรตีนลำเลียง เซนนี้นะครับ สิ่งเราต้องรู้ก็คือวิตามิน ADEK A D E K นะครับ ADEK เนี่ยจัดว่าเป็นวิตามินที่สามารถละลายในไขมันได้ใช่ไหมครับ นั่นก็คือเป็นสารที่ไม่มีขั้ว ซึ่งการที่ผ่านเข้าออกเซลล์หมายถึงว่าเซลล์เนี่ยครับ มันจะมีเยื่อหุ้มเซลล์อยู่ ซึ่งจะมีโครงสร้างเป็น phospholipid bilayer โอเคไหม ซึ่งเป็นชั้นของไขมัน แน่นอนว่าตัวที่เป็นวิตามิน A D K เนี่ยครับ A D E K เนี่ยละลายในไขมันได้ ผ่านเข้าออกเซลล์ได้ โอเคไหม มันสามารถที่จะผ่านออกได้เลยนะครับ โอเคไหม มันแพร่ได้นะครับ เนาะ ซึ่งการแพร่ผ่านแบบไหน แพร่แบบ facilitated โอเคไหมครับ ก็คือสามารถแพร่ได้นะผ่านฟอสโฟลิพิด ขอไข่น้ำสามารถแพร่ แบบปกติ simple นะครับ simple diffusion ผ่านนะครับ เยื่อหุ้มเซลล์ของยูคาริโอตได้ดีกว่าสารที่มีโมเลกุลขนาดเล็ก เช่นคาร์บอนไดออกไซด์ออกซิเจนเซนนี้นะครับ ถ้าพูดถึง simple diffusion เนี่ยนะครับ การแพร่เนี่ย ถามว่าระหว่างของเหลวกับแก๊สอันไหนแพร่ได้เร็วกว่า ก็ต้องเป็นแก๊สใช่ไหมครับ ซึ่งข้อนี้เขาบอกว่าน้ำเนี่ยแพร่ได้ดีกว่าแก๊ส ผิดไหมผิดนะครับ เออ การที่น้ำนะครับแพร่เข้าสู่นะครับเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยนะครับ เนาะ โดยนะครับอาศัยโปรตีนตัวพานะครับเขาจะเรียกโปรตีนนี้ว่า aquaporin นะครับโอเคไหมซึ่งจะเป็นการแพร่แบบ facilitated นะครับ ข้อคอควายเป็นข้อที่ถูกต้อง การทำงานของ Golgi body มีส่วนสำคัญในการลำเลียงแบบ active transport อ่ะการทำงานของ Golgi body Golgi body นะครับ มีหน้าที่ในการ เกี่ยวกับการย่อยสลายภายในเซลล์ใช่ไหมครับ ซึ่งมันจะมีการสร้างถุงนะครับ แล้วก็ลำเลียงสารออกไปนอกเซลล์โอเคไหม แล้วก็จะมีการ endocytosis ได้ด้วยนะครับ นั่นก็คือมี exocytosis ซึ่งจัดว่าเป็น active transport โอเคไหม งองูนะครับ โปรตีนนะครับลำเลียงในกระบวนการ facilitated diffusion จำเป็นต้องใช้พลังงานเพื่อลำเลียง ที่ไม่สามารถลำเลียงแบบ simple diffusion facilitated เป็นการแพร่เหมือนกันที่ต้องใช้โปรตีนครับ ซึ่งเป็นลักษณะที่พิเศษเนาะ มันไม่จำเป็นจะต้องใช้พลังงานนะครับ ตัดคำว่าจำเป็นออก เติมคำว่าไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็น โอเค เดี๋ยวคลิปต่อไปมาดูนะครับ 11 12 นะครับ 13 14